3 เดือนได้มั้งอาจารย์
2-3 เดือนถึงเปลี่ยนเหรอคะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงทนตั้ง 2-3 เดือน
คือบางทีไม่ได้สังเกตไงคะอย่างข้างแก้มที่เราดำๆอย่างเงี้ย
อืม
เราก็มาดูอ้าวข้างแก้มดำมันหายไปไหนมันเหมือนเป็นฝ้าใช่ไหมคะอาจารย์ตรงเนี้ย
อืม
มันก็หายอ้าวตรงนี้มันหายไปแล้วบางทีเรา
หายตอนไหนไม่รู้
หายตอนไหนเราไม่คือเราไม่ได้คิดหวังว่าเราใช้แล้วมันจะต้องหายต้องดีนะอะไรไม่ใช่ไงเราใช้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เรามาดูอีกทีอ่ะหายไปแล้วบางทีอย่างหัวเข่าที่มันด้านแบบเราถูบ้านตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยเป็นมาต้องไม่รู้กี่30-40
อืม
ปี
อืม
เราใช้สบู่น้ำนมข้าวอ้าว หาย ไอตัวหายด้านหายดำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พวกขาหนีบอะไรพวกนี้หาย
แม่สวยขึ้นกว่าเมื่อก่อนไหม
ก็สวยขึ้น
เยอะไหม
ก่อน
เยอะไหม
ป้าเยอะ
เยอะเมื่อก่อนแม่ผิวคล้ำใช่ไหมเป็นฝ้าด้วย
ดำค้ำฝ้า
ดำคล้ำฝ้า <laughs> ตอนนี้เป็นไง
ก็ขาว
ขาว
ไม่ค่อยมีฝ้า
ไม่ค่อยมีฝ้าเขาบอกว่าเขาอยากจะเอาไปขายบ้างได้ไหม
ไม่สูฝ้า
อ่าฮะ
บอกอู้เป็นด็อกเตอร์รวยจะตายเป็นเศรษฐีด้วย
อย่าหวัง
อ่า
อย่าหวังใช่ไหมน้องปื้มเพราะอะไรอ่ะไม่ค่อยรับใช่ไหม เอ๊ะทำไมน้องปื้มรู้อ่ะ
เคยได้ยินแม่พูดอยู่
ว่า
อะไรอ่ะอาจารย์เขาไม่ได้ขายเอากำไรอะไรอย่างเงี้ยเคยได้ยินอยู่
อย่าหวังว่าจะมาเป็นตัวแทนง่ายๆใช่ไหม
แล้วผมก็ขึ้นไปนอน
เพราะว่าไม่ได้ทำเพื่อการค้า
ใช่
พาเมล่าไม่มุ่งเน้นและหวังผลทางธุรกิจไม่มุ่งเพิ่มยอดขายขยายตลาดถ้าต้องการขยายตลาดเจ๊งไปแล้วจะขยายแบบนี้
ถ้าจิตใจไม่ดีก็ยากค่ะใช้
แต่ต้องการ ใช่ค่ะต้องการปลดเปลื้องความทุกข์
ไม่ได้ผล
คนที่เป็น center ต้องถือว่าเป็นสื่อบุญจริงๆจิตต้องบริสุทธิ์ปรารถนาที่จะให้คนอื่นพ้นทุกข์และมีความสุขจากการเป็น
ค่ะ
center มา2 ปีกว่าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ออเดอร์ล่าสุดที่คุณหง สั่งซื้อของมา
ค่ะ
คุณหงบอกว่าอาจารย์คะหนู ขอไม่รับส่วนลด นะคะ หนูขอเอาเงินทั้งหมดที่หนูจะได้เนี่ย ช่วยอาจารย์
ค่ะ
สร้างอะไรต่อมีอะไร
ค่ะ
นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คุณหงรู้ไหมว่า
ค่ะ
คนส่วนใหญ่อะ เขาทำการค้าอะไรเขาอยากจะได้กำไรเยอะๆใช่ไหมคะแต่คุณหงเนี่ยขอคืนกำไรส่วนนี้ให้อาจารย์ เพราะอะไรคะ
หนูคิดว่าหนูอยากช่วยอาจารย์มากกว่านี้แต่ว่าหนูไม่ค่อยมีอะค่ะอาจารย์
อาจารย์ขออนุโมทนาก่อนนะคะ
ค่ะ
แต่อยากให้คุณหงอะเก็บไว้ใช้
มันน้ำตาไหลเองอาจารย์ หนูไม่รู้ทำไมมันไหลเอง เพราะอาจจะเป็นว่าจิตหนูตั้งใจแบบนี้นะคะว่าหนูจะไม่รับเลยอะค่ะแต่หนูก็อย่างที่บอกว่าจิตหนูแบบอยากจะช่วยอะช่วยตรงนี้หนูก็เลยคิดว่าหนู
ค่ะ ค่ะ
พอแล้วค่ะในความรู้สึกของหนูหนูคิดว่าพอแล้วอะค่ะที่หนูออกรายการกับอาจารย์ครั้งแรกหนูก็บอกแล้วว่าหนูได้แบบนี้จริงๆนะหนูไม่ได้แบบไปเพ้อฝันอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วแบบหนูภูมิใจตรงนี้ว่าลูกอะ มาทักหนูไงว่าหนูไม่ร้ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไร
<laughs> เหรอคะ
ว่าหนูร้ายหนูร้ายหนูไม่ใช่ร้ายอะไรแบบว่าเหมือนกับว่าหนูขี้ดุเขาค่ะชอบคือหนูจะเข้ากับลูกไม่ได้เลยค่ะแบบเจอเขาแล้วก็จะด่าเขาจะดุเขาอะไรแบบเนี้ย
ดุเขาอะไรเงี้ย ค่ะ ค่ะ อืม
หนูก็รู้สึกว่าทำไมหนูเป็นแบบนี้เขาก็พูดนะคะแม่ทำไมเดี๋ยวนี้แม่เปลี่ยนไปนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขามาพูดว่ายังไง อืม
แม่ไม่ดุเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะแม่ดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้เลยเป็นตุ่มเล็กๆๆๆ
เป็นผดเป็นผดด้วย
เหมือนอีสุกอีใสนะก็เลยอธิษฐานว่าแบบอยากให้มันมีแบบ ครีมอะไรก็ได้ที่มันมาแบบทำให้เราแบบ หายสักที
ให้หาย
อธิษฐาน
ค่ะ
อธิษฐาน
อธิษฐานเลยใช่ไหม
ใช่
อธิษฐานเลย
ว่าขอให้เจอ
พอดีหนูเปิดโทรทัศน์
แล้วเขาก็เปิดไปเจอ
แล้วทีนี้ก็เลยมีแปดริ้วแล้วก็ราคามันก็ไม่แพงด้วย
ค่ะ
ก็เลยโทรหาพี่เขาเลย
ค่ะ
แฟนก็เลยพามาเลย
แล้วเริ่มแนะนำให้เขาใช้อะไร
เริ่มแนะนำให้เขาใช้สบู่
สบู่
อะโลเวล่า
ค่ะตอนแรกพี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะหายหรือเปล่าเพราะว่าหน้ามันเป็นเยอะมาก
หน้าเป็นเยอะมากหน้าก็ดำกว่านี้ด้วย
ดำ
เนี่ยหน้าขาวขึ้นมาตั้งเยอะ
คราวนี้พอเนี่ยแนะนำให้ใช้
ก็นำให้ใช้สบู่มีสบู่ตัวไหนบ้าง
ก็คือสีเขียวๆอะโลเวล่า
อะโลเวล่า
กับอีกตัวหนึ่งอะไรอ่ะที่ว่าลบรอย
หน้าขาวหน้าขาวก็คือสบู่ฝ้า
ค่ะ
สบู่สาหร่าย
แล้วก็ Q10 แล้วก็ใช้ตัว
ค่ะ
Balancing Cream
โอ้ถูกต้องเลยเนี่ยต้องใช้ชุดเนี้ย แล้วจะหมดวิบากกรรม
ใช่เขาใช้แล้วหูเขายุบจนกลับมาอีกน้องหูคิดดู 80% อ่ะ
80%
เหรอฮะ
80% ที่เขาหายอ่ะมาหน้าขาวหน้าดีมากเลยเขาไปพิเรนอีก
เอาไข่อ่ะมาพอกใส่หน้าเลยทีเนี้ย
โอ้โห
ดึงทีเนี้ย
แล้วก็ดึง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 ออกวะ
รู้เปล่าเชื้อโรค
ก็ออกมามากเขาบอกครั้งไม่ครั้งเดียวนะคะ
ออกมาเยอะมาก
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
สาม
พอกซ้ำค่ะ
ค่ะ
พอกซ้ำแล้วก็ดึงดึงออกคือต้องการให้ออกมาก
ใครสอนน่ะ
กลับมาอีก
เองว่ามันน่าจะแบบ
เขาบอกเขาคิดเองว่าหน้าว่า
คิดได้เองนะดวงตาเห็นธรรมเอง
ค่ะ แค่นั้น
หรือดวงตาเห็นกรรม
ก็เลยแบบดึงออกมามันก็แบบยิ่งออกมายิ่งเยอะยิ่งสะใจอะเนาะ
ใช่เพราะมันมาแข็งเป็นหัวเตรียมที่
ค่ะ
หมายถึงหัวมันออกมาหัวสิว
จะออกอยู่แล้วใช่เพราะเราใช้สบู่ใช้อะไรไว้มาหัวมันจะแข็ง
มันหายตั้ง 80% แล้วคราวนี้
ใช่
แล้วก็เป็นอีกแล้วก็มา
เริ่
มาอีก
มพยายามใช้อีก
อีก
ใช้ใหม่
ก็เนี่ย หน้าใสหน้าเขาใส
ก็ดีขึ้น
ค่ะ
หน้าเขาก็ใส
ดีขึ้น
ตอนนี้ถ้าเทียบกับตอนที่เป็นครั้งแรกตอนนี้ดีกว่าเดิมเยอะไหม
แต่ว่า
ดีก็ตอนนี้ออกไปไหนมาไหนได้แล้ว
แต่หน้าขาว
ค่ะหน้าขาว
หน้าขาวแต่ยัง
แต่ตุ่ม
ตุ่มก็ไม่อักเสบ
ไม่อักเสบค่ะก็พอตอนแรกหนูได้ไปหนูก็อธิษฐานเนาะหนูบอกว่า
อ่า
หนูก็คิดอยู่ในใจบอกว่าถ้าสิ่งนี้ที่จะทำให้หน้าหนูดีขึ้นนะขอให้หนูเห็นผลไวนะอย่างเงี้ยผมว่าหนูขอให้ เห็นเร็วที่สุดอะไรเงี้ยเพราะเป็นคนอย่างนี้ไง
อ่าฮะ
ก็เลย3 วันมันก็แบบตรงดำๆมันก็จะลอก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 ลงไป พอสักอาทิตย์หนึ่งมันก็เด้งขึ้นมาเด้งใหม่แล้วก็เอาไข่มาใส่
ในขณะที่คุณแหมวใช้มาเนี่ยถามจริงๆว่าในใจของคุณแหมวลึกๆเนี่ยคุณแหมวมั่นใจไหมว่าคุณแหมวจะหายหวังไหม
มั่นใจคือใช้อะไรก็มั่นใจ
แบบจากวันที่เริ่มใช้เซรั่มร่วมกับสบู่
ค่ะ
เป็นเวลานานแค่ไหนถึงได้ แบบ ฝ้าแบบ มีคนรู้ทักคุณแหมวว่าอุ๊ยฝ้าหายไปไหนอะไรที่คุณแม่ทักอ่ะเป็นใช้เวลานานสักแค่ไหน
ก็ ไม่น่าจะต่ำกว่า6 เดือนนะ
คุยว่าแขนเขา
ขาวขึ้นจริงๆค่ะ
แต่เขาดูดีเนี่ยเขาจำเขาไม่ได้
ขาวขึ้นแต่แบบสวย
สวยแต่หน้าขาวนวลมากเลย
น้องแฟนน้องก็ใช้แล้วก็ขาวเหมือนกัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามิราเคิลนะ จะเด็กลงเลยอ่ะยิ่งผ่านไปเยี่ยมคุณสุมาด้วยนะเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเห็นตกใจแล้วโอ้ยคุณสุเนี่ยเรารู้จักคุณสุมาก่อนคุณนุกูลมาเห็นตอนนี้เขาแบบเขาเด็กแล้วผิวเขาผ่อง
อายุเยอะไหมคะ
ก็ประมาณ50แต่เขาเด็กลงอ่ะหน้าเขาเด็กลงเห็นชัดๆดูในทีวีเนี่ยเพราะเราจะมีรูปเขาถ่ายเป็นระยะระยะเหมือนที่มาเยี่ยมคุณนุกูลนะมันจะมีพัฒนาการขึ้นมาแล้วเขาใช้มิราเคิลใช้ตั้งแต่เริ่มออกใหม่ๆที่พอเราเริ่มออกเขาก็ลงมิราเคิล
ของครูก็ใช้
เขาเปลี่ยนมากเลยเหมือนคุณนุกูลเนี่ยมาครั้งนี้สาวขึ้น
ตอนนั้นที่ครูใช้ที่ว่าใส่เสื้อสีชมพูนั้นยังไม่ได้ใช้
นั้นยังไม่ออกมิราเคิล เนี่ยแต่ตอนนี้สวยสาวผิวอ่ะโดยเฉพาะผิวอ่ะแต่หน้าเด็กอ่ะ
แต่หน้าจะเนื้อจะนิ่ม
แต่ดูสดชื่นขึ้น
หน้าเด้ง
เนี่ยทำไมสวยกันหมดเลยเนาะทุกคนเลยมาครั้งเนี้ย
ติดเจ้าของร้าน
หน้าตาผ่องใส
อายุเท่าไหร่ถามนะอายุเท่าไหร่ให้ทาย บอก50กว่านิดหน่อย บอก65โอ้โหเข้ามา
65นะ
65
โอ้โหแต่ผิวสวยมาก ผิวสวยมาก
ลูกค้าบอกว่า มากี่ปีกี่ปีหน้าก็เหมือนเดิมไม่แก่
สวยมาเชียร์
นี่ทำไมพนักงานที่นี่สวยขึ้นทุกคนเลยบอกมาสิ
โอ้โหคนที่3แล้ววันนี้
ฮะบอกมาสิว่าทำไมถึงสวยขึ้นกันอย่างนี้
ก็ใช้เครื่องสำอาง
เห็นที่อาจารย์ออกรายการนี่มัน ก็ใช้มาตั้งนานถ้าแพ้มันก็น่าจะแพ้ตั้งแต่ 2-3 วันแรก
ใช่2-3 นาทีแรกเท่านั้นแหละ
ทีนี้มัน2 เดือนนะคะ ก็เลยโทรไปถามอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่ามันเป็นที่ตัว ที่มันสะสมอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยหยุดตัวที่ว่าตอนเย็น ก็ใช้ตัวนั้นตัวเดียวแล้วก็เพิ่ม เนี่ยค่ะ balancing มาใช้ ใช้ไป แล้วก็ตามขั้นตอนที่อาจารย์บอกว่าให้หยุดวันเว้นวันวันเว้น2 วันทีนี้ก็ เริ่มยุบ
เห็นผลทันตา ต้องกลับไปใช้ตัวเดิมก่อน เพราะว่าตอนแรกเลิกหักดิบ
ค่ะ
เลิกเลย เลิกเลยเป็นทุกคนไม่มีใครเก่งกล้าสามารถเอาชนะได้
พอวันเว้นวันวันเว้น2 วันก็เริ่มยุบยุบยุบแล้วก็ตอนนี้หนูใช้วันเว้น2 อาทิตย์
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ทิ้งทั้งหมด
ค่ะทิ้งได้แล้วเพราะว่าพอสุดท้ายเนี่ยพอวันเว้น7 วันเนี่ยก็ถือว่า เลิกได้เลยแต่ของหนูอะหนูจะเอามันแหมบริสุทธิ์ 100% อย่าลืมสิว่าเราน่ะรับมันมา20 ปี นี่มาใช้เนี่ย6 เดือน6 เดือนโดยไม่ทำอย่างอื่นช่วยเลยนะ ไม่ลดความโกรธไม่ทำอภัยทานไม่ทำบุญให้ทานเท่านั้นรอพาเมล่าอย่างเดียวในรายเนี้ย6 เดือนเนี่ยโอ้โหนี่แบบได้อย่างนี้นี่ถือว่าสุดยอดเลย แต่หน้าใสนะหน้าใส
ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาใช้พวกเครื่องสำอางมาหลายตัวแล้วปรากฏว่ามันก็ไม่ดีขึ้นเขาก็ลองใช้ตัวนี้เพราะแนะนำเขาไป พอแนะนำเขาไปเสร็จเขาไปใช้เขาบอกโหดีมากๆเลยแล้วเสร็จแล้วเมื่อวานนี้เขาเลยมาซื้อลิฟอัพ ไอตัวยกกระชับ
อืม อืม
แล้วก็ไอตัวคิวเทนเพิ่มนี่แค่ใช้ตัวมิราเคิลอย่างเดียวหน้ามันก็นุ่มแล้วนะพี่ตอนต้นก็ไม่เชื่อต้องบอกว่าตอนต้นมิราเคิลมันก็น่าจะเหมือนแบบเซรั่มทั่วๆไปนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าอ่าฮะฮะ
แต่พอเราได้แบบไงดู ศึกษาของพระอาจารย์รัตน์นะคะพูดถึงพลังปราณแล้วก็มโนธาตุอย่างเงี้ยเราก็
ค่ะฮะ ค่ะ ค่ะ
ลองใช้ดูเช้าเย็นหรือว่าอะไรก็มีความรู้สึก
อ่า ค่ะ
หน้ามันมีความรู้สึกใสขึ้นนุ่มขึ้นนะ
มีอันผิดหูผิดตาแล้วมาให้เราเห็นไหมมีไหม
ก็มีอันนี้มีฝ้า
อืม
เขาก็ดีขึ้น
อืมคุณสุอะสวยมากเลยนะแค่นี้จริงนะเนี่ย
ก็มี มีอะไร ก็เพ
ใช้อะไรมั่ง
ราะสินค้าของพี่แหละ ไม่อยากจะคุย
ใช้อะไรมั่งอะใช้อะไรมั่ง
ที่ใช้อยู่ใช่ไหมคะที่ใช้ประจำเนี่ยก็จะมีอะโลเวล่ามิราเคิลใช้เช้าแล้วก็ใช้กลางคืน
ค่ะ อืมแต่โอ้โหหน้าเปลี่ยนมากเลย
แค่นั้นแหละ ก็พอแล้ว
เด้งเลยนะหน้าเด็กไปมาเยอะ
ต้องบอกว่าสินค้าเขาไม่ต้องจริงๆแล้วไม่ต้องไปใช้ อะไรเยอะมากมายอะเพราะว่าสินค้าทุกตัวของเขามันมีคุณภาพอยู่แล้วอะ
อืม นมัสการค่ะ
ขอให้สำเร็จสมความปรารถนา
สาธุ
นี้ถวาย
ถวายค่ะ
ถวายค่ะ
ของพี่เขาค่ะ
อุ้ยดีจังเลยโชคดีได้มาทำบุญ เดี๋ยวจ่าย
พระอาจารย์รัตน์นะคะ
ค่านี้ก่อน
มีอยู่
จะได้บุญเดี๋ยวนี้ ทำทันที
อันนี้หนู
มีซีดี โยมา
เหรอคะอันนี้ถวายแถมไป
อ่า
อย่าง
ธาตุสองตัวเนี่ยมันถ้าเรามีอยู่มากๆมันก็มีความสุขอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้มันขาดหายไป
ค่ะ
ที่มนุษย์เดี๋ยวนี้มัน ไม่รู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษเท่าไหร่
ค่ะ
ก็เพราะว่าตัวสองอันเนี่ยมันขาด
ค่ะ
ดังนั้นถ้ามีตัวเมตตากับตัวความบริสุทธิ์อยู่กับมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
มนุษย์จะเป็นคนที่เกื้อกูลต่อกันมากเลยก็เหมือนมนุษย์ที่โบราณที่เขาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ค่ะ ไม่ทำลายกัน
มีเมตตาไม่ทำลายกัน
ค่ะ
แต่มนุษย์เดี๋ยวนี้เมื่อตัวสองตัวเนี่ยมันขาดมันก็มีธาตุดำธาตุที่ไม่ดี
ธาตุอะไรนะคะพระอาจารย์
ก็ค
ธาตุดำ
วามขาวไม่มี
ธาตุมืด
ความดำมืดก็มาเหมือนอย่างเงี้ยคุณโยม ตัวมโนธาตุเนี่ยมันทำความสะอาดตั้งแต่ในมาถึงนอกแต่มันช้าหน่อย
ค่ะค่ะ
แต่ตัวปราณเนี่ยมันชักจากนอกเข้าไปข้างในมันอาจจะไม่ถึงก็ได้มันก็จะเซลล์ตื้น
อ๋อค่ะค่ะเพราะฉะนั้นก็ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเองแต่ดีที่สุดคือควรจะทั้งสองอย่างใช่ไหมคะพระอาจารย์
ๆตัวปราณนี่ก็ ส่วนมากก็ตอนกลางวัน
ค่ะ
ตัวมโนธาตุนี่ส่วนมากก็ตอนกลางคืน
ค่ะนี่ไม่ควรใช้พร้อมกันต้องห่างกันอย่างน้อย3 ชั่วโมงพระพุทธเจ้าสอนว่าอยากสวยให้รักษาศีลอยากรวยให้ให้ทานอยากฉลาดให้ทำสมาธิทำวิปัสสนากรรมฐานนะคะท่านผู้ชมคะอยากสวยเนี่ยเครื่องสำอางเนี่ยเป็นเพียงอานิสงส์ของการรักษาศีลนะคะศีลข้อที่1เนี่ยจะทำให้เรามีรูปงามทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะทำให้มีหน้าตาผิวพรรณที่สดสวยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านทำร่วมกับการใช้ผลิตภัณฑ์พาเมล่าเนี่ยผลจะออกมาดังที่ท่านต้องการนะคะนางวิสาขาเนี่ยรักษาศีลมานะคะสวยจนอายุ120 ปีนะคะสวยทุกส่วนจริงๆนะคะท่านผู้ชมคะค่ะสำหรับท่านที่ใช้ผลิตภัณฑ์พาเมล่าแล้วนะคะทำสมาธิด้วยทำอภัยทานด้วยเลิกโกรธเลิกแค้นตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปและท่านจะพบปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะและนอกจากจะรับประทานสาหร่ายแล้วก็ให้นำมาพอกหน้าด้วยสัปดาห์ละ1 ครั้งครั้งละ1แคปซูลนะคะแล้วก็อย่าลืมใส่ผลิตภัณฑ์ของพาเมล่าที่เสริมมโนธาตุไปด้วยสักหยด2หยดนะคะทิ้งไว้20 นาทีครึ่งชั่วโมงแล้วล้างออกนะคะท่านจะพบกับความสุขนะคะ
ทำให้อาจารย์อุบลได้มีโอกาส มีบุญและมีความสุขขึ้นสวยขึ้น นะคะจากการที่ได้รับใช้ เบื้องยุคลบาทได้เผยแพร่สาหร่ายแต่สงสัยว่ารุ่นนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้
รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะคะที่เราเปลี่ยนแคปซูลที่บรรจุ สาหร่ายอะค่ะเป็น V-Cap ซึ่งสกัดจาก ต้นของเปลือกสนนะคะก็เลยเปลี่ยนเป็น V-Cap ที่สกัดจาก ต้นเปลือกของต้นสนนะคะ ก็ คุณภาพของแคปซูลก็จะดีขึ้นนะคะแล้วก็ จริงๆก็แพงกว่าเดิมนิดหน่อยแต่เราก็อยากจะทำให้ได้มาตรฐานแต่ขายเท่าเดิมแต่ต้นทุนของ V-Cap เนี่ยอันนี้ V-Cap ตัวที่มาจากนอกเนี่ยเราต้องสั่งมาจากอเมริกานะคะ ก็จะปลอดภัยกับผู้บริโภค 100% เลย
ค่ะค่ะน้องเอิญทานไปกี่เม็ดนะลูก4 เม็ดเอาให้ดูหลักฐานที่ปาก วิธีทานสาหร่ายที่ถูกต้องป่ะเนี่ย
พูดถึง